เหรียญ25 สตางค์อลูมิเนียมบรอนซ์ที่มีขนาด 16 มิลลิเมตร น้ำหนัก 1.9 กรัม เหรียญที่ท่านเห็นอยู่เป็นเหรียญของปีพุทธศักราช 2547 ปีพ.ศ. นี้ผลิตออกมาทั้งสิ้น 104,830,000 เหรียญ ถือว่าเป็นเหรียญที่ผลิตออกมาเยอะมาก ส่วนราคา UNC เขาประเมินเอาไว้ที่ 10 บาทต่อเหรียญ การซื้อขายแลกเปลี่ยนในตลาดโดยทั่วไปนั้น ราคาอยู่ที่ 2 บาท